สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่ามันคืออะไร ตามมาดูเลยทุกคน คุณยายท่านนี้ประสบกับปัญหาห้องน้ำเหม็น มีกลิ่นอับชื้น มีกลิ่นตกค้าง
คนนี้ก็เหมือนกัน ห้องน้ำมีกลิ่นอับชื้น มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เลย เหม็นมากๆเลยค่ะ คุณน้องคนนี้ก็เหมือนกันประสบปัญหาเดียวกันเลยเจ้าค่ะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ก้อนดูดกลิ่นสมุนไพรผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แค่คุณเอาวางไว้หรือห้อยไว้ในห้องที่มีกลิ่นอับชื้นนะคะ เพียงสามนาทีโลกเปลี่ยนเลยเจ้าค่ะ ตอนแรกคุณยายก็ไม่เชื่อ พอลองใช้ดูคุณยายบอกว่าสดชื่นเจ้าค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เจ๊เสื้อดำคนนี้ก็บอกว่าเยี่ยมเลยเจ้าค่ะ หอมสดชื่นค่ะ คุณน้องคนนี้ก็บอกว่ากลิ่นอับชื้นหายไปเลยเจ้าค่ะ ก่อนใช้คุณน้องคนนี้บอกว่าห้องน้ำเหม็นมากเลยเจ้าค่ะ หลังจากใช้แล้วคุณน้องจะพิสูจน์ให้ดูนะคะ หอมมากค่ะ หอมจังเลยนะคะเจ้าค่ะ ที่สำคัญนะเจ้าค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆด้วยเจ้าค่ะ คุณน้องยืนยันว่าหอมมากเจ้าค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงได้ที่เพจนี้ หรือโทรตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะเจ้าค่ะ